ตำนานของ Petrus ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อกลางปี 1750 เหมือนเป็นลางนะครับเนาะ มีคนมาขอแบ่งซื้อตี้ของ Château Gazin เหมือนเป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียงกันเนี่ย จื้อว่าแจ็คเมโฮ พอมีการแบ่งซื้อตี้ในครั้งแรกไปทำให้ในแหมบ่กี่ร้อยปีต่อมา Château Gazin ก็ได้แบ่งขายตี้ที่ดีที่สุดออกไปให้ Château Petrus อย่างบ่น่าเจื้อ ต่อมาในปี 1770 Petrus ถูกซื้อโดยอองตวนอาโน และก็ได้ถือครองที่ดินแปลงนี้เมินขนาดเป็นศตวรรษเลยทีเดียว จนคนรู้จักกันในนามของ Petrus อาโน และในปี 1800 Petrus เริ่มมีชื่อเสียง และเริ่มเป็นไวน์มีชื่อเป็นอันดับ 3 ของ Pomerol รองจาก Château Vieux Cerdon กับ Château Trotanoy ต่อมาในปี 1887 Château Gazin กับ Château Petrus ก็ได้แนบแน่นมากขึ้นกว่าเก่าแหม เพราะว่าแกซองได้ซื้อไวน์ของ Petrus ไป และในช่วงเปลี่ยนทศวรรษนั้นเอง Petrus ต้องการที่จะเป็นไวน์อันดับหนึ่งของ Pomerol ก็เลยขายแปงขนาดเท่าๆกับไวน์ชั้น 2 หรือ Second Growth ของบอกโดเลยทีเดียว ในปี 1917 บ่มีใครฮู้เลยว่าเมอร์ซิเออร์ซาบองดัวได้ซื้อ Château Petrus มาตั้งแต่เมื่อใด และซื้อมาได้จะใด ทั้งที่แต่ก่อนเป็นผู้จัดการของ Petrus มาตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง และเปิ้นก็ชอบเหียเนอร์ไปนั่งกินที่ร้านอาหารที่ดีที่สุดฝั่งไรท์แบงก์แต่ก่อน ชื่อว่าโฮเทลลูบัต และมาดามลูบัตซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรม ก็ได้เริ่มซื้อหุ้นของ Petrus จากเมอร์ซิเออร์ซาบองดัวตั้งแต่นั้นมาจนปี 1929 ก็ได้ซื้อหุ้นที่เหลือของ Petrus จนหมด และมาดามลูบัตก็ได้เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้ Petrus ติดปีก เพราะเปิ้นเก่งทำมาค้าขาย แล้วก็มีเครือข่ายกว้างขวาง มีญาติเป็นนายกเทศมนตรีเมืองลิเบิลโตย เลยทำให้ธุรกิจ บ่ว่าจะเป็นไวน์ ร้านอาหาร โรงแรม โอ้โห ยุคนั้นเฟื่องฟูขนาด ระหว่างปี 1940 ซ้ำได้มาทำสัญญากับ Jean-Pierre Moueix เหมือนมาปะกับพ่อค้าฝีมือดี จะเทียบกับสมัยนี้ก็คงจะเป็นนักการตลาดที่ยอดเยี่ยม ปั้น Petrus จนขึ้นเป็นระดับท็อปๆของบอกโดเลย แต่แล้วในปี 1961 มาดามลูบัตก็ได้เสียชีวิตลง เปิ้นก็บ่ได้มีลูก Château Petrus เลยตกไปเป็นของหลานสาวกับหลานจายคนละเกิ่ง เมืองนอกเปิ้นก็มีคนละเกิ่งเหมือนบ้านเฮาตะ แต่ในพินัยกรรมก็ยังฮื้อสิทธิ์โมเอ็กเป็นตัวแทนจำหน่ายไวน์ไปทั่วโลกอย่างเก่า มาดูว่า Jean-Pierre Moueix พลิกสถานการณ์ยังไงมาเป็นเจ้าของ Petrus ติดตามใน episode ถัดไปกันนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์และให้ดาวกันด้วยนะครับ